สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเอาความรู้เกี่ยวกับการรักษาโรค ติดเชื้อโรคเชื้อราบนเล็บมือเล็บเท้านะครับ ก็คือผมเคยได้ อัปโหลดวิดีโอไปก่อนหน้านี้แล้วเกี่ยวกับการรักษาโรคของ เชื้อราบน เล็บมือเล็บเท้านะครับ ก็คือ วิธีการก็คือการใช้ เล็บที่มีเชื้อราเนี่ย จุ่มลงในน้ำอุ่นนะประมาณ 5-10 นาที แล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้มีดโกนใหม่นะ แล้วก็ควรจะเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ด้วย เอามาขูดให้เล็บเนี่ยบางลง หรือใช้ปาดให้เล็บบางลง แต่ก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ เพื่อว่า มันจะไม่ได้บาดลึกจนไปถึงเนื้อแล้วทำให้มีเลือดไหลนะครับ ก็คือต้องระมัดระวังตรงนี้ครับ หลังจากนั้นก็ใช้สำลี จุ่มลงในน้ำส้มสายชูแล้วมาแปะตรงเล็บที่มีเชื้อรา ทำประมาณสัก10 นาที ทุกๆวันนะ หลังจากผ่านไปสักเดือนหนึ่งเนี่ยอาการของ เชื้อราที่มันกินเล็บเนี่ยมันก็จะค่อยๆน้อยลงน้อยลงนะครับ จะใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับ ว่าเราเป็นมากขนาดไหนเป็นมานานมากขนาดไหนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันมีวิธีการช่วยอีกวิธีการหนึ่ง ที่ทำให้การรักษาโรค เชื้อราบน เล็บมือเล็บเท้าเนี่ยหายได้ ดียิ่งขึ้น แล้วก็หายได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการกลับมาเป็นอีกนะครับ วิธีการนี้ก็คือการใช้ วิธีการของการทานพวกอาหารที่เป็นมังสวิรัติ ไม่ทานพวกเนื้อสัตว์นะไม่ทานพวก เนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่ กะปิน้ำปลาปลากุ้งอาหารทะเลนะแม้กระทั่ง นมแม้กระทั่งชีสเนี่ยเพราะว่า โดยหลักการก็คืออาหารที่มาจากสัตว์เนี่ยมันจะกระตุ้นให้เกิดการอักเสบ มากยิ่งขึ้นภายในร่างกาย จากที่มีการอักเสบอยู่แล้วมันจะทำให้มีการอักเสบมากยิ่งขึ้น แล้วก็วิธีการนี้มันมาจาก ผมได้เรียนรู้จาก อาจารย์ นายแพทย์ วิชัยเอกทักษิณ ชื่อเต็มๆท่านก็คือศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์วิชัยเอกทักษิณนะครับ ก็คืออาจารย์เนี่ย ประมาณ 20 ปีที่แล้วเนี่ย ท่านได้คิดค้นวิธีการ ก็เรียกว่าภูษาบำบัดเพื่อ กำจัดน้ำเหลือง รักษาโรคบวมน้ำเหลือง ให้กับ สุภาพสตรีท่านหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องของอาการบวมน้ำเหลืองอันเนื่องมาจากการผ่าตัด ตรงบริเวณของ มดลูกนะครับแล้วก็ หลังจากการผ่าตัดเนี่ยก็เธอก็มีปัญหาเรื่องของอาการบวมน้ำเหลืองแล้วก็มี ขาที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็เดินไม่ได้แล้วก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นเป็น90กิโล แล้วก็อาจารย์ก็ใช้ในเรื่องของการใช้ ภูษาบำบัดก็คือใช้ผ้ามารัดตรงบริเวณขาเนี่ยเพื่อไล่น้ำเหลืองที่มันค้างที่มันค้างอยู่เนี่ยน้ำเหลืองที่มันเสียเนี่ยออกนอกร่างกายปรากฏว่าหลังจาก40วัน เธอมีน้ำหนักลดลงไป90กิโลกรัมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้เวลาต่อไปอีกจนกระทั่งว่าเธอ กลับมาเดินได้ปกติมีขาที่เรียวงามเหมือนปกตินะครับแล้วก็ไม่กลับมาเป็นอีก แล้วก็อาจารย์ก็ได้ค้นพบต่อมาว่าวิธีการนี้มันดีสำหรับการรักษาโรคที่เกิดจากการอักเสบ โรคอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นโรคเกาต์โรครูมาตอยด์โรค พุ่มพวงหรือว่าโรคแพ้ภูมิตัวเองหรือว่าโรคต่อมทอนซิลอักเสบโรคเกี่ยวกับการอักเสบต่างๆเนี่ยถ้าใช้วิธีการ พันผ้าเพื่อลด น้ำเหลืองที่มันคั่งอยู่ในร่างกายเนี่ยการอักเสบในร่างกายก็จะน้อยลงและโรคต่างๆก็จะหายได้ แล้วก็ใช้วิธีการพันผ้าเนี่ย ร่วมกับการทานอาหารเจนะครับ สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องของ โรคของ เชื้อราบนเล็บมือเล็บเท้าเนี่ยวิธีการนี้ก็สามารถที่จะเอามาดัดแปลงใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็หวังว่าวิธีการนี้จะมีประโยชน์แล้วก็ ใช้ได้ ดีกับโรค ของเชื้อราบนเล็บมือเล็บเท้านะครับ ตอนจบคลิปนี้เนี่ยมันจะมี ลิงก์ ที่ end screen นะคือตอนท้ายคลิปเนี่ย มันจะมีวิธีการ พันผ้า ซึ่งผมจะวางลิงก์เอาไว้นะครับตอนท้าย มันเป็นลิงก์เกี่ยวกับการรักษาโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะครับ ก็คือ การพันผ้าเนี่ยมันใช้ได้กับหลายโรคแล้วก็ ท่านก็สามารถที่จะเรียนได้จากคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการรักษา ผิวหนังอักเสบเรื้อรังมันจะมีการวิธีการพันผ้าตรงบริเวณที่มีอาการบวม ไม่ว่าตรงบริเวณขาตรงบริเวณแขนนะซึ่งสามารถที่จะไปเรียนรู้ได้แล้วก็หลังจากนั้นก็ ใช้ควบคู่กับการทานอาหารเจเนี่ย ก็จะ ทำให้ท่านเนี่ย หายจากโรคเชื้อราบนเล็บมือเล็บเท้าได้ ง่ายแล้วก็ไวยิ่งขึ้นและป้องกันการกลับมาเป็นใหม่ นะโดยเฉพาะท่านที่มีเชื้อราที่มันกินเข้าไปลึกๆเนี่ย วิธีการนี้จะใช้ได้ดีมากนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แล้วก็ ถ้ามันใช้ได้ดีแล้วก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อว่า จะได้เป็นประโยชน์กับ คนอื่นๆด้วยนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม Jirapan Subannapan